ขั้นตอนการรับปริญญาบัตร วีดิทัศน์ชุดนี้เป็นการแสดงขั้นตอนต่างๆในการรับปริญญาบัตร โดยแบ่งรายละเอียดในการนำเสนอดังนี้ ลักษณะการจัดแถว การเดินแถวจากที่นั่ง และการรับปริญญาบัตร ลักษณะแถวที่นั่งจะจัดเป็นสองคอลัมน์ คอลัมน์ซ้ายและคอลัมน์ขวา คอลัมน์ละแปดที่นั่ง รวมสองด้าน สิบหก ที่นั่ง มีทางเดินตรงกลาง และจะเว้นช่องว่างในคอลัมน์ เพื่อสะดวกในการเดิน การกำหนดเลขที่นั่งจะประกอบด้วยตัวเลขสองตัว ตั้งแต่แถว ศูนย์หนึ่ง ถึง สองห้า ตามด้วยเลขที่นั่ง ดังตัวอย่าง ศูนย์หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง คือแถว ศูนย์หนึ่ง เลขที่นั่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้า ขีดหนึ่งหก คือแถว สองห้า เลขที่นั่ง หนึ่งหก การตั้งแถวเพื่อรับปริญญาบัตร บัณฑิตที่นั่งแถว ศูนย์หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งหก ให้ลุกขึ้นยืนพร้อมกัน เมื่ออธิการบดีกล่าวคำว่า บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ให้บัณฑิตทำซ้ายหัน เดินเป็นแถวออกจากที่นั่งไปตามแนวด้านซ้ายเพื่อไปยังเวที โดยให้บัณฑิตเลขที่นั่งคอลัมน์ซ้าย เดินออกไปตั้งแถวได้ทันที แต่บัณฑิตเลขที่นั่งคอลัมน์ขวา ให้เดินไปตามทางเดินกลางและช่องแบ่งคอลัมน์ แล้วจึงไปต่อแถวบัณฑิตคอลัมน์ซ้าย การรับปริญญาบัตร เมื่อขึ้นเวทีจะมีจุดเครื่องหมายแสดงตำแหน่งยืน เจ็ด จุดด้วยกัน ให้บัณฑิตปฏิบัติดังนี้ จุดแรกบนเวทีคือจุดที่หนึ่ง จุดไหว้พระและถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ ให้บัณฑิตชายถวายคำนับ บัณฑิตหญิงถอนสายบัว จุดที่สองและสาม ให้บัณฑิตเดินหันหน้าตรงไปยังจุดที่สี่ จุดที่สี่ เป็นตำแหน่งเยื้องแท่นรับปริญญาบัตร ให้หันหน้าเข้าหาแท่นรับปริญญาบัตร ให้บัณฑิตปฏิบัติดังนี้ บัณฑิตชายทำความเคารพด้วยการคำนับ บัณฑิตหญิงทำความเคารพด้วยการไหว้แบบย่อตัว แล้วให้บัณฑิตก้าวเยื้องไปยังจุดที่ห้าเพื่อรอเข้ารับปริญญาบัตร จุดที่หก จุดรับปริญญาบัตร ให้บัณฑิตยืนตัวตรงเท้าชิดกัน หงายฝ่ามือออก รับปริญญาบัตรมาแนบอก แล้วจึงก้าวเท้าขวาถอยหลัง เอียง สี่สิบห้า องศาไปทางขวาสามก้าว คือจุดที่เจ็ด แล้วหมุนตัวเดินไปยังที่นั่ง การเดินกลับไปยังที่นั่ง ให้บัณฑิตถือปริญญาบัตรแนบอก โดยบัณฑิตคอลัมน์ขวาเดินเข้าแถวที่นั่งได้ทันที ส่วนบัณฑิตคอลัมน์ซ้ายให้เดินตามทางเดินแบ่งคอลัมน์และทางเดินกลางเพื่อเข้าสู่แถวที่นั่ง